วันนี้เราเรียนวิชาสังคมในระดับชั้นป ห้า นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง พุทธสาวกและชาวพุทธตัวอย่าง นะคะ ในหัวข้อของเรื่อง พระสงฆ์นะคะ ช่วยกันคิดช่วยกันตอบนะคะ พุทธสาวกและชาวพุทธตัวอย่างคือใคร พุทธสาวกคือสาวกของพระพุทธเจ้าที่เป็นพระอริยบุคคลเกิดในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนอยู่ ส่วนชาวพุทธตัวอย่างคือชาวพุทธรุ่นหลังซึ่งเกิดในสมัยหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้ว อาจจะไม่ได้เป็นพระอริยบุคคล นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนรู้แล้วนะคะถ้ากล่าวถึงพุทธสาวกก็คือสาวก ของพระพุทธเจ้านะคะเกิดในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนอยู่ ส่วนชาวพุทธตัวอย่างเกิดหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานแล้ว มาดูนะคะพุทธสาวกนะคะ โอคนแรกคือพระโสนโกริวิสะประวัติเป็นยังไงคะ อ่าพระโสนโกริวิสะ เกิดในตระกูลเศรษฐี นะคะเดิมชื่อโสนะแปลว่าทองคำเพราะท่านน่ะมีผิวพรรณสวยงามมาแต่กำเนิด นะคะส่วนโกริวิสะเป็นตระกูลของ บิดา มีลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือฝ่าเท้าทั้งสองข้างมีขนสีเขียวเหมือนแก้วมณีงอกออกมา มีความชำนาญในการดีดพิณ โสนโกริวิสะได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระเจ้าพิมพิสารที่วัดเวฬุวันได้ฟังธรรมเรื่องอนุปุต พิถาและอริยสัจสี่ก็บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน จึงกราบทูลขออุปสมบทกับพระพุทธเจ้านะคะ หลังบวชแล้ว ได้บำเพ็ญเพียรอยู่ที่ป่าศรีตะวันเขตเมืองราชคฤห์ ท่านได้เดินจงกรมอย่างหนักจนฝ่าเท้าแตกนะคะ เลือดไหล ก็เดินด้วยเท้าไม่ได้ก็ใช้วิธีคลานจนเข่าและฝ่ามือก็แตกอีกแต่ก็ยังไม่บรรลุธรรมอะไร ท่านจึงเกิดความน้อยใจนะคะ ว่า บรรดาพระสาวกของพระพุทธเจ้าที่บำเพ็ญเพียรอย่างหนักนั้น เราก็เป็นผู้หนึ่งที่มิได้ย่อย่อหย่อนกว่าผู้อื่นแต่ทำไมจึงไม่บรรลุผลอะไรเลย อย่างไรเสียเราควรจะสึกออกมาไปครองเพศฆราวาสทำบุญสร้างกุศลตามสมควรแก่ฆราวาสวิสัยจะดีกว่าอันนี้เป็น ความคิดของ โสนโกริวิสะนะคะ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบความคิดนะคะของพระโสนโกริสะ จึงเสด็จมาตรัสสอนนะคะให้บำเพ็ญความเพียรแต่พอดียึดหลักมัชฌิมาปฏิปทาโดยทรงยกพิณสามสายขึ้นมาแสดงเปรียบเทียบให้ฟังนะคะว่าพิณน่ะที่ขึงสายตึงเกินไปเมื่อดีดแล้วสายก็จะขาด พิณที่ขึงสายหย่อนเกินไปเมื่อดีดแล้วเสียงก็ไม่ไพเราะ ต้องพิณที่ขึงสายตึงแต่พอกว่าพอกลางจึงจะไม่ขาดและมีเสียงไพเราะนะคะ พระโสนโกริสะปฏิบัติตามพระดำรัสที่ทรงแนะนำนะคะไม่นานนักก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะคะ จากการที่พระโสนโกริสะบำเพ็ญเพียรอย่างหนักจนฝ่าเท้าเข่าฝ่ามือแตกเลือดไหล พระพุทธเจ้าจึงทรงยกย่องท่านให้เป็นผู้เป็นเลิศกว่าพระภิกษุทั้งหลายในด้านความเพียรนะคะ คุณธรรมที่ควรนำมาเป็นแบบอย่างนะคะนอกจากมีความเพียรเป็นเลิศแล้วพระโสนโกริสะยังมีคุณธรรมที่เราควรยึดถือเป็นแบบอย่างอื่นๆอีกเช่นความกตัญญูกตเวทีความเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายความเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะ ชาวพุทธตัวอย่าง อีกคนหนึ่งนะคะก็คือสมเด็จพระสังฆราช สา นะคะ พระประวัติ สองพันสามร้อยห้าสิบหก ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาในสมัยรัชกาลที่สองนะคะ ทรงบรรพชาตั้งแต่พระเยาว์นะคะ พักที่วัดใหม่บางขุนเทียนแล้วก็ย้ายมาที่วัดสังเวชนะคะ ต่อมาพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบก็สอบ แปลภาษาบาลีได้สองประโยค แล้วก็ถวายตัวเป็นศิษย์ในสำนักของรัชกาลที่สี่ นะคะประทับที่วัดสมอลายหรือว่าวัดราชาธิวาสพศสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่เป็นสามเณรองค์แรกที่สอบแปลภาษาบาลีได้เก้าประโยค สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ก็อุปสมบทเป็นพระภิกษุ ย้ายมาวัดบวรนิเวศนะคะตามรัชกาลที่สี่พศสองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ อุปสมบทครั้งที่สองที่วัดบวร แล้วก็ลาสิกขาเนื่องจากรัชกาลที่สี่ทรงลาผนวดเพื่อมาขึ้นครองราชย์ แต่ต่อมาก็โปรดเกล้าให้อุปสมบทใหม่นะคะ ความสามารถก็สามารถแปลภาษาบาลีได้เก้าประโยค จนมีผู้ตั้งสมัญญาว่าสมเด็จพระสังฆราชสิบแปดประโยค นะคะ รัชกาลที่สี่ทรงสร้างวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม ทรงอาราธนาพระองค์มาเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่า วัดราชประดิษฐ์ ใครคือเจ้าอาวาสองค์แรก นักเรียนตอบได้เลย สมเด็จพระสังฆราชสานะคะ อ่า พศสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เก้านะคะ อ่า สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่เก้า จำไว้นะ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง สิ้นพระชนม์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมนะคะ ด้วยโรคบิดและโรคชรา รวมพระชนมายุได้ แปดสิบเจ็ด พรรษา คุณธรรมที่ควรนำมาเป็นแบบอย่าง สมเด็จพระสังฆราชสาทรงเพียบพร้อมด้วยคุณธรรมหลายประการที่สามารถนำมาเป็นแบบอย่างได้ เช่น ทรงเป็นผู้ใฝ่เรียน ใฝ่รู้ ทรงเป็นผู้ขยันหมั่นเพียร ทรงมีศรัทธามั่นคงในพระรัตนตรัย นะคะ นักเรียน จำไว้ด้วยนะคะ คุณธรรมที่ควรนำมาเป็นแบบอย่างนะคะ ต่อไป คนต่อไปที่เราจะเรียนนะคะ ก็คืออาจารย์เสถียรโพธินันทะ นะคะ ประวัติ นะคะ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนา บิดาเป็นชาวจีน นะคะ มารดาชื่อนางมาลัย นามสกุลกมลมานนะคะ พอพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เปลี่ยนนามสกุลใหม่เพื่อให้ใกล้ชิดกับพระศาสนา เป็นโพธินันทะ ซึ่งหมายถึงผู้ยินดีในความรู้แจ้ง อาจารย์เสถียรเนี่ยเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาตั้งแต่อายุยังน้อย หลังเรียนจบม ห้า ได้ลาออกเพื่อค้นคว้าหาความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาด้วยตนเอง และได้ศึกษาภาษาจีนจนแตกฉาน โดยเฉพาะภาษาจีนกลาง จึงสามารถพูดสำเนียงจีนกลางได้ดี นะคะ ได้ศึกษา ความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนาจนแตกฉาน ทั้งนิกายมหายานและนิกายเถรวาท จนได้รับการยกย่องว่าเป็นปราชญ์ทางพระพุทธศาสนาคนหนึ่งของไทยเลยนะคะ อ่าดู อาจารย์เสถียรได้อุปสมบทที่วัด กันมาตุยารามเป็นเวลาเกือบสองเดือน นะคะ แล้วท่านได้ลาสิกขาไปเป็นอาจารย์ในมหามกุฏราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสงฆ์สอนวิชาประวัติศาสตร์ และความรู้ทางพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน มาตลอดจนถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยเก้า รวมอายุ สามสิบแปด ปี นะคะ ท่านเลื่อมใสใน ทางด้านพระศาสนามากนะคะ อ่าอาจารย์เสถียรได้เขียนหนังสือไว้เยอะมากมายนะคะ หนังสือที่เป็นเกียรติประวัติเลย ก็คือเมื่อพศสองพันห้าร้อยแปด หนังสือเรื่องเมธีตะวันออก อ่าได้รับรางวัลหนังสือดีเด่นจากยูเนสโก นะคะ ผลงานอมตะของท่านคืองานแปลพระสูตรฝ่ายมหายานจากภาษาจีน ได้แก่วัชรปรัชญา ปารมิตสูตร และวิมลเกียรตินิเทศสูตรนะคะ อันนี้คือเกียรติประวัติของท่าน คุณธรรมที่ควรนำมาเป็นแบบอย่าง นะคะ อาจารย์เสถียรเป็นชาวพุทธตัวอย่าง เพราะท่านมีคุณธรรมที่ควรยึดถือเป็นแบบอย่างหลายประการ เช่น กตัญญูกตเวที ใส่ใจในการศึกษาหาความรู้ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ยึดมั่นในพระรัตนตรัยนะคะ ส่วนเรื่องน่ารู้นะคะ สังฆราช สังฆราชคือใคร สังฆราชคือตำแหน่งพระมหาเถระผู้เป็นใหญ่ สูงสุดในสังฆมณฑล ประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์เป็นต้นมา มีสมเด็จพระสังฆราชมาแล้ว สิบเก้า พระองค์ อันนี้นักเรียน ควรรู้ไว้นะคะ ว่ามีมาแล้ว สิบเก้า พระองค์นะคะ วันนี้นะคะ บุคคล นะคะ หรือว่า พุทธสาวกและชาวพุทธตัวอย่าง นะคะ ที่นักเรียน ควรรู้ นะคะ ก็ควรจะจดจำเอาไว้นะคะ ว่า มี จุดเด่นตรงไหนนะคะอ่า แล้วก็ทบทวนในหนังสือเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องนี้ก็อยู่ในหนังสือเรียนหน้า สามสิบห้า นะคะ ยังไงนักเรียนลอง ศึกษาทบทวนดู นะคะ วันนี้ครูขอจบการบรรยายไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ